วัตถุดิบหลักของวันนี้คือ
เนื้อ โอ้โห ทุกคนฟังเสียงอันนี้สิครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Son's Day วันซนกับนายสนนะครับ วันนี้ครับนายสนจะพาทุกคนนะครับมาเปิดประสบการณ์การกินเนื้อล้วนๆไม่มีอะไรผสมเลยครับ กินเนื้อตั้งแต่จานแรกยันจานสุดท้าย แล้วตอนนี้นะครับนายสนนะครับมายืนอยู่ที่ร้านชื่อว่า The Beast นะครับซึ่งเป็นร้านของเชฟอ้อฟนะครับซึ่งหลายคนก็คงรู้จักกันดีกับเชฟอ้อฟอยู่แล้วนะครับส่วนวันนี้เมนูเนื้อจะมีอะไรบ้าง ตามเข้ามาเลยครับ เอาละครับทุกคนวันนี้นะครับนายสนพาเข้ามาบุกรังของ The Beast แล้วนะครับ แล้วก็โซนที่นายสนอยู่อันแรกนี้นะครับ ก็จะเป็นโซนที่เอาไว้รับรองแขกต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับ ว่าที่นี่เนี่ยจะมีการทานอยู่ 2 แบบนะครับ แบบแรกเนี่ยเขาเรียกว่า wholesome นะครับก็คือการทานแบบ à la carte นั่นเองครับอีก area หนึ่งนะครับที่นายสนจะพาไปนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบที่เป็น chef table นะครับหรือจะเรียกโอมากาเสะหรืออะไรก็ได้นะครับ ก็คือเชฟจะจัดให้ทุกอย่างเลย เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับเรามาอยู่ใน area ของที่เราเรียกว่า Reserve แล้วนะครับ Reserve ก็คือการจัดทำอาหารแบบ chef table นั่นเองนะครับ ซึ่ง seating ของตรงนี้นะครับสามารถปรับเปลี่ยนไปได้ตามจำนวนของแขกที่เข้ามานะครับอยากจะมา 4 คนก็ได้ 8 คนก็ได้ 12 คนก็ได้ ก็สามารถมาจัด seating ตรงนี้ได้นะครับ อยากให้เชฟอ้อฟพาเดินดูในครัวหน่อย สิ่งที่มันแตกต่างระหว่างร้านสเต็กทั่วไปที่ปกติเราเจอกันเนี่ย
ฮะ
กับ The Beast เนี่ยโหมันต่างกันตรงไหนบ้าง
ได้ครับผม
นะครับเอาเลยครับเริ่ม
เริ่มต้นจากเนื้อเลยแล้วกันครับผมวันนี้เรามาร้านขายเนื้อ100%ก็น่าจะต้องเป็นเนื้อ
ใช่
วันนี้เป็น dry age ที่เขาเรียกว่า tallow age tallow age ก็คือการใช้มันเนื้อ แล้วก็เอาตัวเนื้อที่พร้อมที่จะ age มาจุ่มมันเนื้อ
ครับผม
และให้มันเนื้อเนี่ยคุมความหอม คุมความเป็น aging ในตัวเนื้ออยู่
ไอ้ที่พอกๆเนี่ยที่มันหน้าตาเหมือนเนยเนี่ยจริงๆคือมันเนื้อถูกไหมครับ
นี่มันเนื้อครับผม
อ๋อ
นี่มันเนื้อเลย มันเนื้อ100%
ท่านผู้ชมครับสิ่งแรกที่เชฟอ้อฟกำลังจะบอกว่าที่นี่ต่างกับที่อื่นยังไงนะครับก็คือเรื่องของเนื้อสิ่งที่เชฟอ้อฟทำคือ dry age มาทีนึงเราก็เอาไป dry age ต่อด้วยการเอามันของเนื้อเนี่ยมาพอกอีกทีหนึ่งแล้วก็ทำให้เนื้อเนี่ยมี texture แล้วก็รสชาติที่มันแตกต่างกันออกไป
ฮะ
เชฟมีการทำ resting ถึง2ครั้งด้วยโอ้โหเดี๋ยววันนี้
ฮะ double resting แล้วก็ย่างเตาถ่าน100%ครับผม
จะพามาเปิดครัวเชฟอ้อฟด้วยแล้วก็เดี๋ยววันนี้เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ชมของช่อง Sunday เดี๋ยวจะช่วงนี้เป็น work from home เนาะ
ฮะ
เผื่อใครอยากจะ มาทานสเต็กแบบที่บ้านโดยมีกลิ่นอายของเชฟอ้อฟนิดนึง
ได้
เดี๋ยวจะให้เชฟอ้อฟแชร์เทคนิคหน่อย
สบายมากครับผมสบายมาก
ไม่ห้ามบอกว่าไปซื้อเครื่องไดเอทมานะ
<laughs> สบายมาก
เมียไล่ออกจากบ้านเลย
ฮะ
โอเคโอเค
ตัวนี้เป็นเตาย่างปรับระดับ 100% ที่ผมบอก resting 2 ครั้งก็คือเราย่างรอบแรก เราก็มา rest ไว้ตรงนี้
ครับผม
หลังจาก resting ครั้งแรกเอามารับ ลงมาย่างต่อ ลงมาย่างต่อก็ จัดให้มันอยู่ใกล้ไฟให้มันมีการมีสร้าง crust ขึ้นมา แล้วก็ถึงเวลาจริงๆ resting ครั้งที่2
ซึ่งตัว Jasper เนี่ยก็คือจะช่วยทำให้เราปรับระดับ อุณหภูมิของเนื้อที่มันชนกับตัวถ่านได้
ใช่ครับผมใช่
จะได้ control ได้ง่ายขึ้น
ใช่ พวกเล่นเตาย่างจะรู้ว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่อันดับหนึ่งของโลกอยู่แล้วผมกับการย่างเนื้อ
นี่เปิดโลกผมเลยนะผมเคยได้ยินแต่คนเล่นรถเล่นนาฬิกาเล่นเครื่องเสียง เชฟอ้อฟนี่เล่นเตาย่าง <laughs> โอเค
จานแรกนะครับผมคือเป็นตัว beef tartare sirloin นิวซีแลนด์นะครับผมเสิร์ฟมากับ free range chicken egg yolk ล้อมรอบด้วยอูนิจากฮอกไกโดตัวนี้ก็จะต้องไปกับพวก extra virgin olive oil นะครับผม ฮะตัวนี้ก็เป็น carpaccio นะครับผม ตัวนี้เราใช้ส่วนของ tenderloin
เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาเปิด ต่อมรับรสในวันนี้นะครับด้วย2เมนู appetizer ที่แบบ โหจริงๆก็ไม่เบานะครับเป็นอันแรกเป็น beef tartare อีกอันหนึ่งเป็น beef carpaccio นะครับซึ่งทั้ง2อันนี้ก็คือเนื้อทั้งคู่นะครับอีกแล้วอย่างที่ผมบอกวันนี้เราจะมาเนื้อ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  only นะครับ เนื้อแบบ โคตรดีละมุน
คนอื่นมองตาละห้อยเลยนะ
ได้หรือยังกินได้หรือยัง
ไม่ให้ภรรยากินก่อนเหรอ
ไม่ต้องกินหรอกไม่ต้องกินไม่ต้องกินไม่ต้องกิน เดี๋ยว
เอ้ยจริงๆเราควรแบบรีวิวกินพร้อมกันไหมเออทำไมกินก่อนคนเดียวอ่ะ
เออ
โอ้โหโคตรหิว
beef carpaccio เนี่ยเขาเสิร์ฟมาคู่กับชีสทอดเนาะ สุดอ่ะอันนี้อร่อยมาก นี่คือ appetizer เป็นเนื้อขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาเจอแบบ main course แล้วจะหนาว ขออนุญาตเข้าครัวเชฟหน่อยนะครับ
ครับผมตามสบายครับ
โอ้โหอันนี้ใช่ไหมครับอันนี้รับที่ว่าใช่ไหมครับ
อันนี้คือ rest ไปแล้วหนึ่งรอบ
ทำไมถึงต้องเรสตั้ง2รอบอะครับ
เนื้อมันชิ้นใหญ่นะครับผมอย่างแรกเพราะเราย่างด้วยเตาถ่าน 100% เนื้อชิ้นไซส์ขนาดนี้เราน่าจะต้องมีการ rest สองรอบให้ความอุ่นให้ความแดงของเนื้ออยู่ข้างในยังมีความสวยอยู่ตลอดเวลา
นอกจากเนื้อที่ดีนอกจากตัว ingredient ในการรับการย่างเนี่ยยังมีผลด้วยนะครับแอบดูสเต็กของเราก่อนดีกว่า
ที่เรา resting หลักๆก็คือเราถ้าเราผ่ามันเดี๋ยวนี้เลยเนี่ยโอ้โหเสียดายน้ำเสียดายจืดฮะ
น้ำกระจุย ก็คือการ resting เนี่ยมาทำให้ ตัวน้ำเนี่ยมันกลับเข้ามาในเนื้อนะเพื่อให้เนื้อเนี่ยมันคงความจุยซี่อยู่และความหวานของตัวเนื้อที่เราเนื้ออย่างดีมาเนี่ยเราก็ไม่อยากให้น้ำความหวานของเนื้อเนี่ยมันหลุดออกไปไม่งั้นผ่าปุ๊บน้ำแบบแยกออกมาเลยเอาละครับทุกคนวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมจะมา นั่งดูสเต็กที่ผมจะกินพร้อมกับเชฟนะครับถือมีดอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้ใครผมพูดจาไม่ถูกปากอะไรต้องขอโทษด้วยนะครับ
<laughs> ไม่เป็นไรครับผม
ได้ข่าวว่าที่นี่ใช้มีดของคัตบอยไหมครับ
ทุกเล่มครับผมเกือบ
แทงทีนี่ทะลุผมถึงข้างหลังเลย เดี๋ยวผมจะมาเล่าความพิเศษของคัตบอยให้ฟังอีกทีตอนอยู่บนโต๊ะแล้วกันเนาะเดี๋ยวให้เชฟเขาตัดเนื้อให้เราดูก่อน
ฮะ ฮะ คือปกติแล้วเนี่ยเวลาสั่ง Porterhouse เนี่ยไม่มีเชฟท่านไหนทำสุกก็คือมันจะต้องทำเป็น medium rare เท่านั้นนะครับผม
ครับผม เอาจริงๆผมมาชอบ rare กับ medium rare อยู่แล้วเพราะว่าเวลาเราทานสเต็กดีๆเนี่ยเรารู้สึกว่าไป overcook มันเราเสียดาย
ฮะ
รู้สึกว่าเราอยากจะทานแบบรสชาติของเนื้อจริงๆอย่างเงี้ย
ฝั่งนี้เป็นฝั่ง tenderloin นะครับผม
ครับผม
ฝั่งนี้เป็นฝั่ง เซอร์ลอยนะครับผม
Porterhouse เนี่ยเป็นหนึ่งในโซนที่ผมชอบกินที่สุด มันเหมือนได้กิน อาหารสองประเทศอะในครั้งเดียวกัน
ใช่ ใช่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับผมถ้าสั่ง Porterhouse กับเราแล้วเนี่ยตัวกระดูกจะเห็นอยู่ว่าเนื้อเยอะมาก
โหเยอะจริงๆ
เราก็จะเอาตรงนี้หลังจากเราเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วเราก็จะคีบตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ เอามาผัดกับข้าวบาเล่
โอ้โห
นะครับผมแล้วก็จะเสิร์ฟเป็น side dish ที่ on the house ซะอีกไม่เกี่ยวกับว่าคุณจะต้องสั่งเพิ่มถ้าคุณสั่งนี่แล้วคุณได้ตัวนี้แน่นอน
แถมไปเลยอันนี้
ฮะแต่วันนี้ เราจะผสมกับข้าวบ้านเรานะครับผมฮะ
โอเค โอ้โหทุกคนฟังเสียงอันนี้สิครับ คือตอนนี้ขอบอกก่อนว่าสิ่งที่ผมกำลังเห็นอยู่เนี่ยคือเนื้อที่แบบหน้าตาแบบโคตรอร่อยแล้วก็ กลิ่นเนี่ยหอมทะลุหน้ากากมาเลย
ฮะ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
<laughs>
ทุกคนในที่นี้ได้กลิ่นอยู่ใช่ไหมครับ
ความเป็น wholesome นะครับผมก็คือการได้ของดีๆ มานั่งแชร์ซึ่งกันและกันนะครับผมตัวนี้จะเป็น homemade focaccia นะครับผมแล้วตัวนี้จะเป็นตัว whipped feta นะครับผมแล้วก็กินกับตัว honey แล้วก็โรยรอบๆไปด้วยตัวพิสตาชิโอนะครับผม และอีกตัวหนึ่งที่มาด้วยกันนะครับวันนี้เราเสิร์ฟเป็นสลัดเป็น Langnese ใน จะเป็น Langnese ในสไตล์ของ The Beast อยู่นะครับตอนนี้เราใช้ความเป็นแมนดารินออกมาให้มีความเปรี้ยว กินกับพวกเนื้อที่มี clarified butter ราดอยู่มันจะได้เข้ากันนะครับผมตอนนี้ก็จะเป็นตัว Heirloom Tomato ที่มากับ Green Olive Sauce นะครับผม Mashed Potato นะครับผมผมมั่นใจว่า Mashed Potato ของผม น่าจะ smooth ที่สุดและอร่อยที่สุด ตั้งแต่ผมทำมาตั้งแต่ผมกิน Mashed Potato มานอกจากกับ เลบูชองแล้วก็น่าจะเป็นที่นี่นะครับผม
โอ้โห ปรบมือให้หน่อย
ไม่มีเนยอยู่ครึ่งหนึ่ง
อ๋อครึ่งเดียวเองเหรอ
ครึ่งหนึ่งไม่พอยังนุ่มไม่พอขอมากกว่านั้น
โน่ จริงๆความ smooth ไม่ได้เกี่ยวพวกนั้นเลยนะครับผม
ไม่เกี่ยวเหรอครับ
ไม่เกี่ยวเลย
เห็น
โอ้
เขาแซวกันว่า mash แบบ mash คุณแบบนุ่มขนาดนี้มันใส่เนยเยอะ
อย่าลืมว่าเนยมันโดนความร้อนมันก็ต้องละลาย mashed potato ต้องเสิร์ฟร้อนเพราะฉะนั้นเนยเข้าไปอยู่นั้นยังไงเนยก็ต้องละลายหายไปก็ต้อง
อ่า
separate part กันอยู่ดี ให้ผมนิยามจริงๆก็คือเป็น heart stopper หัวใจคุณหยุดเต้นแน่นอนถ้าคุณกินอาหารของผมนะครับผม
โห
ฟังแล้วมีกำลังใจ
แต่ผมอยู่ใกล้ภรรยาผมแล้ว heartbeat นะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่นะครับ ก็คือถ้าเราสั่งตัว Porterhouse แล้วเนี่ย ตรงกลางเนี่ย ซึ่งโอ้โหเห็นนะ เนื้ออยู่เต็มแบบเยอะมากอ่ะ เชฟก็จะไปทำเป็นข้าวผัดให้ ซึ่งวันนี้เชฟจะไปผัดกับข้าวที่เป็นข้าว local จริงๆมันจะมีทั้งข้าวบาเล่
ฮะ
ข้าวที่เป็นข้าว local วันนี้ทำเป็นข้าว local ให้
ครับผม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่แบบรอบที่แล้วกินแล้วแบบกลับบ้านนอนละเมอเลย
ดูไว้
ครับ
ว่ากินทีหลังมันทรมานขนาดไหน
โอ้โห อึดอัดมากเลยว่ะ
โอ้ กินแล้วแบบ เพิ่มพลัง the beast มันเนื้อที่มันโดนถ่าน แล้วก็ราดด้วย clarified butter เนี่ยมันนุ่มละมุนหอมมาก
เดี๋ยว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 รอกูด้วย รอแป๊บนึง3 2 1วิบวิบวิบ
วิบวับเลยแล้วเราก็ปาดลงไปแล้วเราก็กินเลยใช่ไหม
วิบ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 วับ นี่จะ
ชนหน่อยชนหน่อย
ทุเรศนิดนึงนะครับ ขอเตือนก่อนว่า
อร่อยมาก
สำหรับผู้ชมที่จะมาทานที่ The Beast เนี่ยแล้วบอกว่า ไม่กินเนื้อทำยังไง ไม่ต้องมาครับ <laughs> และอันนี้นะครับที่อยู่กับผมนะครับอันนี้มันคือแมชที่อร่อยแล้วก็นุ่มนวลที่สุดในโลก
แล้วรสชาติล่ะ
นุ่มจริง
จริงปะเนี่ยไม่เชื่อขออนุญาตนะครับ
เอาเลยข้างบนเนี่ยเขาจะแบบ burn ชีสขึ้นมาข้างบนแล้วแบบมันจะมีความเหนียวของชีสอยู่ เหนียวเหนียวนุ่มๆส่วนข้างล่างเนี่ย mashed potato คือลื่นคอ
อืม
ลื่นเลย
อร่อยจริง
หนึ่งในไม่กี่เมนูที่ดู healthy ที่สุด ในการกินของวันนี้นะครับ <laughs> นั่นก็คือ ผักครับ
จะเป็นอันนี้เป็นเรียงเนสลัด แต่ว่าเป็นสไตล์ของ The Beast
ใช่เขาจะบอกว่า dressing ของเขาเนี่ยจะรสชาติแบบจัดจ้านขึ้นมาหน่อยนึง
ว้าว
อันนี้จะออกแนวหวานอมเปรี้ยวสดชื่น
ใช่
ข้าวผัด
ข้าวผัดนี้ต้องบอกว่าเป็นส่วนที่ผมแบบชอบมากๆอ่ะ แล้วคือคุณดูเขาผัดข้าวมานะเอาจริงๆแล้วมองแทบไม่เห็นข้าวอ่ะเพราะว่าไอ้เนื้อตรงส่วนที่อยู่ตรง porterhouse เนี่ยมันเยอะมากนะตัดมาแล้วแบบกินได้เป็นมื้ออะเอาจริงๆผัดแบบพอดีไม่แฉะไม่แห้งข้าวเป็นเม็ดๆเนื้อมานี่คือแบบนุ่ม very good ลอยขึ้นมาเลย ส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ที่เมื่อกี้เราติดไว้ตรงในครัวเนาะแล้วก็บอกว่าจะมาพูดให้ฟังก็คือมีดของคัตบอยนะครับคัตบอยเนี่ยเป็นร้านขายมีดชื่อดังที่เขาไปผูก contract ไว้กับโรงมีด
จริงๆเขามีหลายๆโรงนะเท่าที่ดูในเพจมา
ใช่เขามีหลายโรงเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นโรงมีดเล็กๆที่เขาแบบส่งมีดไปตีนะเพราะฉะนั้นมีดเขาเอามาเนี่ยก็คือจะ
เป็นงานคราฟต์
เป็นงาน craft เลยมีลวดลายเป็นเอกลักษณ์ของเขาเนาะแล้วก็มีความคมที่แบบพิเศษมากๆทำให้ประสบการณ์การทานสเต็กเนี่ยมันอร่อยมากขึ้น ส่วนอันนี้นะครับก็คือเมนูที่เชฟบอกนะครับก็คือเป็นเมนูที่เรียกว่า burn ends นะครับ end ก็คือเป็นขอบแล้วก็เขาไป burn มาทุกด้านละแล้วเชฟก็คุยให้ฟังด้วยบอกว่าปกติแล้วเนี่ยหมดก่อนนะครับแต่ว่าถ้าไปอยู่เมืองนอกเนี่ยหมดตั้งแต่10 นาทีแรกที่ร้านเปิดแต่ตัวนี้เนี่ยคือสามารถมาทานแล้วก็สั่งได้ที่ The Beast นะครับเท่านั้นอันนี้เป็นสไตล์เท็กซัส คนที่แบบชอบสไตล์เท็กซัสที่แบบเอาเนื้อไปย่างแล้วก็ ทาซอสนะแล้วก็ทำให้แบบ ซอสมัน condense ขึ้นเรื่อยๆเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะก็จะมีออกแนวแบบหวานๆเพิ่มขึ้นมานิดนึงอันนี้ต้องบอกว่าเป็นเมนูที่เราไม่ได้สั่ง
ไม่ได้สั่ง
แต่เชฟเขาเอามาให้
เหมือนกระทง
อันนี้คือ
ตัวนี้จะเป็นตัวนี้เป็นตัว
อันนี้
appetizer ตัวนี้เป็นตัว
ถ้าผมเจอเนี่ยปกติผมต้องเอามาขอขมาภรรยา
<laughs> อันนั้นไม่ใช่
เอาไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ตัวนี้คือตัวอาร์ติโชกกับ blue cheese sauce เราจะเริ่มกินตั้งแต่ตรงนี้
ก้านมันเลย
แล้วปกติเขาทิ้งเหรอครับเป็นเวส
ที่เมืองไทยผมก็ไม่เห็นเขาใครเขาทำกันเขาจะใช้เฉพาะตัวใจแต่ปกติแล้วเรากินก็คือเริ่มกินที่ตรงนี้แล้วก็เอาฟันขูด ตรงนี้ออกมาแล้วก็ทิ้ง
อ๋อคือเราจะกินเฉพาะตรงคล้ายๆใกล้ๆรากมัน
ฮะ ฮะตรงเนี้ยตรงที่เป็นปุดๆไม่ได้นี่เหนียวหรือ
แต่ตรงใบนี่ทานไม่ได้ใช่ไหมครับ
เกือบไปแล้วไหมล่ะ
เป็นตัว
เกือบไปแล้วเนี่ย
บอกเลยว่าเหมือนกีบบัว
ใช่ตัวนี้จะเป็นเซลลูลสมันจะไฟเบอร์มาก แล้วกินเข้าไปเรื่อยๆปุ๊บจะถึงข้างใน ข้างในก็จะนิ่มขึ้น
ก็คือจะรู้เองว่ามันกัดใช่ปะ
ครับผม ฮะ ที่ผมคิดขึ้นมาหลายคนก็ทวงว่าคนไทยไม่น่าทานใช่เพราะว่า
เออขายไม่ได้
อ๋อ
อาร์ติโชกตัวนี้เป็นอาร์ติโชกจากสเปน
เดี๋ยวผมจะ
ฮะ
Sunday จะมาลองให้ดูพร้อมกันนะครับคุณเคลียร์1 2 3
แล้วก็ดูดรูดออกมาแค่นั้นครับผม
เฮ้ยใช้ได้มันเนาะ
กินมัน
มันอ่ะ
แล้วก็ dip มันอร่อย
เหมือนกินดามะเมะ
ใช่ครับ
เหมือนกินดามะเมะแต่อีกรูปทรงหนึ่ง ฮะ
แต่มัน เอาจริงๆแล้วหน้าตาไม่คิดว่ากินได้ นี่กินชิ้นที่สองนะ
เปิดประสบการณ์นะแปลกดี
นี่คือการกินอาร์ติโชกจริงๆของอเมริกันจะกินกันสไตล์นี้ฮะ
จะกินอย่างนี้เลย
ตั้งแต่เกิดมาเลยจะ40ละยังไม่เคยกินเลย
อ่ะ
ปกติสั่งอาร์ติโชกมาผัดมาให้เรียบร้อยละ
ใช่มีแต่ใจ
ไม่มีแต่ใจมา
ใช่
อร่อยมากครับเดี๋ยวให้เชฟอธิบายก่อนนี้เรามีของหวานอะไรบ้างครับเสิร์ฟที่ wholesome ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัว pecan pie นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัว Apple Crumble Pie ตัวนี้เป็นตัว Chocolate Mousse นะครับผมเป็นอเมริกันคลาสสิกนะครับผมแต่ความที่ไม่คลาสสิกก็คือเป็น homemade แล้วก็ crust ทั้งหลายนะครับผม crust ข้างในเป็นตัวที่ทำจากน้ำมันเนื้อนะครับผม ฮะ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้เรายังหนีไม่พ้นกับเนื้ออีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่าของหวานที่เขาใส่ของคาวเข้าไปเอ๊ะงงไหมของหวานที่เขาใส่น้ำมันเนื้อเข้าไปมันจะรสชาติเป็นยังไง
ฮะ
ดูท่านผู้ชมช็อกโกแลตมูสเนี่ย เข้มแบบ นี่ผมเอียงช้อนเนี่ย ยังไม่หล่นลงมาเลย คือ แน่นแบบฟรึบเลยแน่นฟรึบมากๆ อันนี้อร่อยมากเป็นของหวานที่แบบ ไม่หวานเลยนะกินแล้วแบบ เพลินละมุนลิ้นมากๆ เอาละครับจบมื้อของ The Beast เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกว่า The Beast สมชื่อจริงๆครับเพราะว่าทุกเมนูทุกจานเนี่ยมันแน่นแล้วก็หนักหน่วงมากๆเลยนะครับมันเป็นเนื้อล้วนๆเนื้อล้วนใครที่ยังจินตนาการไม่ออกนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอยากจะให้มาลองที่ The Beast มากๆเลยนะครับเพราะว่าผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าทำได้แบบลงตัวมากๆแล้วก็เป็นอีกหนึ่งร้านสเต็กที่คุณจะต้องมาลิ้มลองถ้าคุณเป็นสายสเต็กนะครับเรามาทานแบบที่เรียกว่า wholesome นะครับ wholesome ก็คือการทานแบบ à la carte ซึ่งใน EP ถัดๆไปนะครับถ้าเรามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองมารีวิวการทานแบบ reserve ดูนะครับก็คือการทานแบบ chef table ซึ่งเชฟเขาแอบกระซิบมาว่าเด็ดดวงยิ่งกว่านี้อีกแล้วเพื่อนๆจะได้ลองดูว่าเชฟเขายังมีทีเด็ดอะไรออกมางัดอีกนะครับ ก็ยังไงวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งมื้อที่เรามาทานนอกบ้านแล้วแบบ happy นะครับและพบกันใหม่ใน The Next Sunday ใครยังไม่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ เอาละครับ แล้ววันนี้ผมจะมาขอเฉลยนะครับ วิธีการทำสเต็กที่บ้านยังไงให้อร่อย
อย่างแรกครับผมทำสเต็กให้อร่อยที่บ้านต้องมี plan ต้องมีเวลา ไม่ใช่ว่าอยากกินสเต็กเดี๋ยวนี้ไปซื้อสเต็กมาย่างกินก็ได้ เราก็ได้ความอร่อยที่เราอยากกินเดี๋ยวนั้น แต่ถ้าเราอยากกินสเต็กแบบโอ้พรุ่งนี้อยากกินสเต็กมากเลยวันนี้ไปซื้อสเต็กไว้ก่อน ซื้อเนื้อคัดมาสวยๆหนึ่งคัด เอามาแล้วก็ ซับเลือดให้แห้งทุกอย่าง วางไว้บนจาน โรยเกลือไว้สักนิดหนึ่งทิ้งไว้ในตู้เย็น overnight วันรุ่งขึ้นตอนเช้าถึงช่วงเวลาที่เราอยากจะกินละ สมมติว่าเราจะกินตอนเย็นนี้ ช่วงเที่ยงหยิบสเต็กในตู้เย็นออกมาวางไว้ข้างนอกไปเลยครับผม สเต็กก็จะอยู่ในอุณหภูมิที่ถูกต้อง ถ้าพูดถึงบ้านที่ไม่มีเตาถ่านแต่มีเตาแก๊ส หรือไม่มีเตาแก๊สมีเตาไฟฟ้าอยู่คอนโด ก็กระทะเนี่ยแหละครับผมกระทะ จะเป็นกระทะที่ non-stick หรือไม่ non-stick ก็ได้นะครับผมเปิดกระทะความหนาสเต็กอยู่ที่ประมาณ1นิ้ว เปิดกระทะให้ร้อน เอาน้ำมันใส่แต่ยังไม่ได้ใส่ท่วมใส่น้ำมันแค่ในกระทะมีความมันก่อนที่จะลงไปย่างกระทะร้อนๆโรยพริกไทยแล้วก็ตบด้วย olive oil นิดหนึ่งให้มันฉะๆแล้วก็ย่างบนกระทะนั่นแหละครับผม
อ๋อ
ย่างไปเลยบนกระทะแต่ถ้ามีเตาถ่านก็ย่างบนเตาถ่านนะครับผมพลิกไปพลิกมาเรียบร้อยปุ๊บเอามาตั้ง rest เอาไว้ก่อนทิ้งไว้สักประมาณ7นาที แล้วก็ไปเตรียมเครื่องดื่มไปเตรียมนู่นนี่นั่นกลับมา กระทะเดิม นะครับผมเอาน้ำมันหยอดไปนิดนึงให้เปียกๆย่างต่ออีกรอบหนึ่งจบ ก่อนทาน rest อีก4นาทีถึงเวลาทานก็ตัด ผมมั่นใจว่าข้างในนี่ from edge to edge นี่จะเป็นสีชมพูแดงสวยมาก
อ๋อ
ฮะ
แต่ถ้าใครขี้เกียจนะครับ ก็ขอเชิญมาที่ The Beast ขายของเลยละกัน
<laughs>
มาที่ The Beast ได้เลยครับ เพราะ The Beast จะทำทุกอย่างให้คุณหมดแล้วนะครับตั้งแต่การ sourcing เนื้อ process การหมัก และ process การ cooking นะครับ แล้วก็รวมถึงประสบการณ์ในการกินที่คุณน่าจะหาที่ไหนในร้านสเต็กในประเทศไทยไม่ได้เลยนะครับ